สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ชม ที่เป็น เอฟ ซี กัน วันนี้ก็นำพระมาเสนออีกเช่นเคย หนึ่งองค์ครับ นี่ครับ หนึ่งองค์ พิมพ์อะไรแล้วครับเนี่ย ดึงหน่อย ดึงหน่อย นี่ พิมพ์อะไรครับนี่ นี่ พิมพ์ทวิบารมีนะครับ พิมพ์นี้ก็หาไม่ค่อยเจอแล้ว ตามท้องตลาด แต่ก่อนก็ยังพอเจอมั่ง นะครับ เดี๋ยวนี้หายต่อมนะ <laughs> ทวิบารมีนะครับ ดูแบบนี้นะครับ มีที่อื่นอีกนะ เดี๋ยวผมจะชี้คร่าวๆให้ชมนะครับ ว่ามีตรงไหนมั่ง เดี๋ยวนะครับ ทวิบารมีก็มีตรงนี้ นี่สองขีดนี่ ที่สังฆตินี่นะ แล้วก็แถวนี้เนี่ย บนสังฆตินี่ แล้วก็แถวไหนอีกอะ ผมก็ชักลืมๆนานๆโทษที แต่แน่ๆผมสังฆติเห็นเลยเนี่ย นี่ นี่เห็นเส้นทิวขึ้นไป แล้วก็เส้นนี้สองเส้นนี้ พาดสังฆติอยู่ แล้วเส้นทิวขึ้น นี่นะ แล้วก็บนสังฆติ อ่าคราวนี้เรามาดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆเลยนะ นี่นะครับ นี่ นี่นะ เห็นไหมครับข้างบนนี่นี่ เป็นขีดขีดขึ้นไป แล้วก็ขีดขวางที่สังกติสองอัน แล้วขีดขึ้นบนบนขีดขวางอีกเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ตรงแก้ม ตรงคางข้างข้างขวา ข้างขวามือเรานะ มี นี่ นี่ มีปุ่มปุ่มลงไปนะมีทุกองค์ ที่ดูนะผมก็เหลือองค์เดียวเองแหละ <laughs> องค์สวยๆขายกันหมดแล้วเหลือสภาพเนี้ย คนมาเขาก็เอาที่สวย ไม่สวยก็ เก็บไปก่อน <laughs> เอาสวยไปเอาเก็บเอาไม่สวยไว้ ไว้ให้เจ้าของ อืม นี่นะครับ ดูช่วงล่าง นี่ ช่วงล่างก็เหมือนเดิม มีอะไรอะเขาเรียกอะไร มีรอยขีดรอยข่วนเนี่ย นี่ รอยทับรอยเบ้นี่ ดูที่ฐานนะครับนี่ ที่ฐาน จะเป็นขีดอย่างนี้ทุกองค์ว่าเนื้อที่ฐานนี่ นี่ขีด เพราะผมว่ามีก็ขายหมดแล้ว เหลือองค์เดียวแต่ก่อนสวยๆด้วย นี่นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับซื้อมาไม่ถูกนะ แต่ก่อนนี่ เดี๋ยวนี้อาจจะแพงขึ้นนี่รอยขีดรอยข่วนเจออีกแล้วนี่ ประจำเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย คือเป็นเรื่องปกติเลยนี่ รอยตัดนะรอยตัด เห็นทุกองค์รอยตัดนะไม่มากก็น้อย นี่ข้างนี้ ข้างนี้นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ จุกอยู่ข้างไหน โอ้จุกอยู่ข้างล่างที่อย่างเงี้ย นี่จุกอยู่ข้างล่าง นี่ มีรอยงัดแงะไหม เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยมีรอยงัดแงะเปล่าผมไม่รู้ นี่นะครับ นี่ ดูใต้ฐานนะ มีเส้นทิ้วเปล่า นี่ ก็เห็นนะครับเนี่ยเส้นทิว เส้นทิวแล้วก็ ดวงอาทิตย์ <laughs> ดวงอาทิตย์ จุก จุกนะครับ จุก ไม่ใช่เดือยนะ จุกนะ ไม่ใช่แกะด้วย อ้าวดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็ ปกติธรรมดา ตรงนี้ก็ทูโทน ครับ ด้านหลัง นี่นะครับ นี่ สภาพนี้นะครับนี่ จะดู เอาแบบว่า ชี้จุดต่างๆนะก็ต้องเข้าไปดูใน พระยี่สิบห้าศตวรรษมีกี่พิมพ์ดูได้ที่นี่ของเพจช.ชวนชมนะครับ ลองเข้าไปดู ตำหนิต่างๆครับจะลงไปหมด อันนี้ ไม่เห็นองค์จริงๆพลิกไปพลิกมาได้ <laughs> ในนั้นมันจะแบบว่า ภาพนิ่งใหญ่ เนี่ย ตรงนี้นะอย่างที่บอกนะ ตรงนี้นะอย่างที่บอกเลย ไม่ชัด ทางนี้ชัด เอาละ เนี่ย เห็นไหมครับ ชอบจะบี้จะอะไรอยู่เรื่อยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย นี่ ข้างๆฐานเนี่ย ประจำ ที่ไม่มีก็มีนะ เนี่ยไม่มีใครชัดสวยแล้วเนี่ย เนี่ยรอยขีดรอยข่วนรอยครูดรอยอะไรเขาไม่รู้ โอเคนะครับแค่นี้นะครับพิมพ์ทวิบารมีนะครับ ผมก็ได้เสนอนำเสนอท่านไปหลายพิมพ์แล้วเนี่ย ที่ไม่นำเสนอก็มีพิมพ์ พิมพ์จีวรริ้วแล้วก็ พิมพ์ จีวรเรียบ เพราะได้ขายไปหมดแล้วไม่มีของแล้ว ก็ จะเสนอให้ท่านหลายพิมพ์นะ อยู่ ไม่รู้อยู่กี่พิมพ์แต่ก็เสนอยันหมดกอง มีกี่กองก็เอามาเสนอมันนะ เสนอซ้ำมั่งอะไรมั่งก็ไม่ว่ากันนะ ขอบคุณครับที่ เข้ามารับชม